เอ็นดูน้องเกลโชว์ท่าเต้นใหม่ แม่ชมช่วยดึงกระโปรงให้เต้นคล่องตัวขึ้น ตกหลุมรักวันละร้อยครั้งไม่เกินจริงค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวของแม่ชมและพ่อน็อตที่ขยันมาสร้างความบันเทิงและรอยยิ้มให้พี่ๆได้จริงๆ เรียกว่ามาแรงแซงพี่ๆสายฟ้าพายุไปแล้วตอนนี้ และอีกความสามารถของน้องเกลที่เป็นเด็กชอบเต้นมากๆ ล่าสุดเมื่อพี่ๆให้น้องเกลโชว์การเต้นถึงสามท่า ทั้งท่าขยับขาที่เป็นท่าใหม่ ร่วมกับท่าเด็ดทั้งท่าเต้นเพลงเมรอน และท่าประจำตัวอย่างท่า twerk ก้นดุกดิกรวมกันเป็นเมดเล่แบบนี้ ความน่ารักก็เลยยิ่งเพิ่มไปอีก และมีแม่ชมที่คอยช่วยยกกระโปรงให้น้องเกลเต้นได้คล่องตัวขึ้น
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเร็ว เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอน
ขาขา
สามท่านะสามท่านะสามท่านะหนึ่งสองสาม
ขาเออดึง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  เมลอน
เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอน
ดึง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 
ขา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 
ขาขาขา
จะได้เดินถึง ไม่ขอทำไมขอแต่กระโปรงยาวเกินนะ มันไม่เห็นไง
กระโปรง
เกลหนึ่งสองสาม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ